โอเค โคลัมบัสมีเรือ3ลำ นีน่า พินตา และซันตามาเรีย โว้วเงียบๆสิ ท้องฉันร้องเหรอ อีกตั้ง2 ชั่วโมงกว่าจะพักเที่ยง น่าอายชะมัด ดีนะที่ฉันมีขนมรองท้องซ่อนเอาไว้อยู่ หวังว่าจะได้สีแดงนะ รสโปรดของฉันเลย โอ้ ไม่กินอาหารในห้องเรียนนะจ๊ะสาวน้อย ต้องรอจนกว่าจะถึงเวลาพักนะ ก็ได้ค่ะ ก็ได้ ฉันเก็บมันก็ได้ เอาล่ะ ฉันต้องรอตอนพักเที่ยง ต้องโฟกัสเรื่องเรียนก่อน มาคิดดูอีกที ว้าวยังมีกาวอยู่ในนี้อีกเหรอ มีบางอย่างบอกฉันว่าวิกกี้ต้องคิดอะไรดีๆออกแน่ ถ้าคุณต้องการซ่อนขนม ให้ลองใช้ปลอกกาวแท่งเปล่าๆเป็นที่ซ่อนสิขั้นตอนที่สำคัญที่สุดหรอ เอากาวออกก่อน คงไม่อยากกินมันหรอก อย่าลืมล้างส่วนท้ายที่เชื่อมกับกาวด้วยนะ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ล้างกาวออกจากปลอกจนหมดแล้ว เพื่อที่จะได้ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน ต่อไปก็ถึงเวลาสนุกแล้ว นำขนมที่คุณชื่นชอบอย่างเช่นเยลลี่ไปใส่ไว้ด้านในปลอกกาวโดยวางไว้ติดกับแกนหมุนเลื่อนกาว ดูสิว่ามันถูกเลื่อนเข้าไปแล้ว พอดีเลย เมื่อยังต้องเรียนอีกนานกว่าจะถึงเที่ยง ไม่มีอะไรดีไปกว่าขนมที่ซ่อนอยู่ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ นี่มันแค่กาวน่ะ ไม่มีอะไรหรอก อย่างที่รู้ กาวกับเยลลี่ก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ เคี้ยวไวๆเลยนะวิกกี้ ต้อนรับเข้าสู่วันพุธวันที่เหนื่อยที่สุดของสัปดาห์ ว้าว ฉันว่าฉันสับประงกอีกแล้ว ไม่นะ ฉันทำอะไรลงไป ทำไงเนี่ย ฉันที่แสนจะเบื่อกับตัวเองจริงเลย วิกกี้ ดูนี่สิ ฉันทำหนังสือเลอะอะ เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันรู้นะว่าจะช่วยยังไง เลมอนเปรี้ยวๆเนี้ยจะช่วยให้กลับมาเหมือนเดิม รับไปสิ ฉันเกลียดเลมอน ฉันไม่ได้ให้เธอกิน ดูนะ เห็นไหม มันลบหมึกปากกาไฮไลท์ได้ ว้าว เธอร่ายเวทมนต์ที่ใส่เลมอนหรือทำอะไรกับมันเนี่ย โอเค อ่านหนังสือต่อดีกว่า ยังไม่เชื่อหรอว่าเลมอนมันใช้ได้ผลจริงๆนะ งั้นลองดูนี่ นำเลมอนมาถูตรงเส้นไฮไลท์สีเหลืองๆเพียงเล็กน้อย เห็นไหม มันได้ผลจริงๆนะ โว้ว ลิลลี่ หวังว่าเธอจะคาดเข็มขัดนิรภัยขณะที่ขับรถด้วยนะ เฮ้ย หนังสือของฉัน โถเอ้ย อ่านถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เธอนี่จริงๆเลยลิลลี่ รู้สึกผิดเลยใช่ไหมล่ะลิลลี่ น่าจะมีอะไรที่พอช่วยเธอได้นะ และนั่นก็คือคลิปหนีบกระดาษนั่นเอง นำคลิปหนีบกระดาษแบบนี้มาพับปลายเข้าไปด้านใน ให้เป็นรูปกากบาทแบบนี้ คุณสามารถทำแบบเดียวกันนี้กับคลิปหลาย ๆ สี โอ้โห น่ารักจัง นี่เอมี่ ดูอะไรนี่สิ เจ้าพวกนี้จะช่วยให้เธอรู้ว่าอ่านไปถึงหน้าไหนแล้ว ดูสิเหมือนรูปหัวใจเล็ก ๆ เลย ใช่ทีนี้ก็หมดปัญหาแล้ว และฉันก็ทำให้ตัวเองด้วยล่ะ วันนี้มีระเบียบการอะไรบ้าง ไม่นะ ทำไมมันแฉะๆแบบเนี้ย โอ้ ดูเหมือนว่าหมึกปากกาจะซึมเลอะไปหมดแล้วเอมี่ แย่จังเนาะ แต่บางทีมันอาจยังใช้งานได้อยู่ ใช่ ดูเหมือนจะปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้ว อยากให้ปากกาและดินสอดูมีสีสันขึ้นมาไหมล่ะ เทน้ำลงไปในภาชนะใบใหญ่และเลือกสียาทาเล็บที่คุณชอบ จากนั้นเทมันลงไปในน้ำ คุณสามารถเทสีลงไปได้หลากหลายตามต้องการ ทีนี้ค่อยๆ จุ่มดินสอลงไปในน้ำ จากนั้นยกขึ้นมาและทำซ้ำเหมือนเดิม คุณสามารถทำซ้ำได้ตามต้องการและสามารถทดลองทำได้หลาย ๆ สี โอ้โห ไปได้ดินสอพวกนั้นมาจากไหนอะอยากได้สักแท่งไหม ขอบใจจ้ะเอมี่ ก็แค่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเท่านั้นเอง
โรงเรียนอาจเป็นช่วงเวลาที่แสนจะน่าเบื่อได้ งั้นทำไมพวกเราไม่มาสร้างความตื่นเต้นโดยการแกล้งเล็กๆน้อยๆที่ไม่เป็นอันตรายกัน ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีทำให้ห้องเรียนของคุณมีชีวิตชีวาขึ้น เอาของพวกเราไปใช้สิ การหลอกล่อผู้มีอำนาจเป็นวิธีการฆ่าเวลาที่เจ๋งนะ ใช่เลย มันสุดยอดมาก ในบางวันมันก็ต้องใช้ทุกอย่างเพื่อที่จะไม่หลับไปในคาบ หือ อุ๊ย ฉันเผลอหลับไป ต้องไปแล้วดีกว่า พวกเธอกริ่งไม่ได้บอกเลิกคลาส ฉันต่างหากกลับไปที่นั่งซะ โถเอ้ย พวกเราเกือบจะได้ออกไปข้างนอกแล้วเชียว ฉันกินอาหารเช้ามาตอนไหนนะ ประมาณ4 ชั่วโมงที่แล้วหรือเปล่า ท้องของฉันกำลังร้องอย่างดุเดือด บางทีฉันอาจมีอะไรอยู่ในก้นกระเป๋าของฉันก็ได้นะ ไหนดูซิ โอเค ครูแอปเปิลบีไม่ได้กำลังมองอยู่ ฉันจะกินเจ้าพาสต้านี้ที่ฉันเตรียมเอาไว้เมื่อคืน ฮะ เจ้าพาสต้านี่มันสุกไหมเนี่ย เฮ้ เคท ดูสิว่าฉันมีอะไร อยากจะทำการแกล้งในช่วงยามบ่ายอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ โอเค ฉันแค่จะต้องไปถึงเก้าอี้โดยที่คุณครูไม่เห็นฉัน วิเกือบไปแล้วนะนั่น ทีนี้ฉันก็จะวางพาสต้าแห้งของฉันไว้ใต้ขาเก้าอี้ ได้โปรดอย่าหันมานะ อย่าหันมา ไม่ นี่ฉันได้ยินใครพูดอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรให้ดูตรงนี้หรอกค่ะครู พวกเราก็แค่กำลังจดโน้ตอยู่ เอาล่ะ ช่วงโมเมนต์ยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึง เมื่อกี้นี่มันเสียงอะไรดังลั่นเลย นี่เก้าอี้มันพังหรือเปล่านะ เจนนิเฟอร์ เมื่อกี้นี่มันสุดยอดมากเลย เธอเป็นราชินีของการแกล้งเลยจริงๆ
มือถือไม่อนุญาตให้นำเข้ามาในนี้นะ ไว้ในล็อกเกอร์ซะ โอ้ ไบรอัน เก็บมือถือแล้วใช่ไหม แล้วนั่นอะไร ฮะ บ้าจริง โดนจับได้แล้ว เดี๋ยวกลับมาครับ ปฏิบัติการแอบเอามือถือเข้าเริ่มแล้ว ดูเหมือนจะปลอดภัยนะ ผ่านประตูมาได้แล้ว ฮะ ยังไงซะอย่างที่พูด เดี๋ยวค่อยโทรหาเพื่อนทีหลังนะ ฉันแอบไม่ได้เนียนเลย เฮ้ นั่นมันถุงน้ำผลไม้นี่ สงสัยจังว่ามัน ใช่แล้ว อยากแอบเอามือถือเข้าไปไหม เอาเคสออก แล้ววางมันลงบนถุงพลาสติกใหญ่ จากนั้นค่อยๆใช้ marker ร่างเส้น เมื่อเสร็จแล้ว เอาเคสออกและตัดมัน ตามเส้นร่าง เพื่อทำให้พลาสติกติดกัน พับกระดาษไขเหนือขอบ และใช้ที่หนีบผมทาบ จากนั้นนำปากถุงน้ำผลไม้มา และเอาส่วนพลาสติกด้านในออก หั่นด้านข้างมา และทากาวร้อนลงไป ยึดพลาสติกกับชิ้นส่วนให้แน่น ทีนี้ก็เหมือนถุงน้ำผลไม้แล้ว ใส่เข้าไป เมื่อเต็มแล้วปิดฝาซะ ใส่มือถือกลับเข้าไปในเคส และทากาวร้อนลงไป จากนั้นติดถุงบนกาว โอ้ ขอโทษครับ ไบรอัน อะไรน่ะ แค่น้ำผลไม้ครับ นี่ไง โอ้ ถ้าเป็นน้ำผลไม้ก็โอเค เยี่ยมเลย ว้าว เดรสนี้ต้อง perfect สำหรับปาร์ตี้แน่ๆ แล้วมันก็ลดราคาอยู่ เสื้อผ้าฉันทั้งเก่าและน่าเกลียด อยากแต่งแบบนี้บ้างจัง สงสัยจังว่าฉันจะมีเงินพอซื้อไหม ไหนดูซิ มีน้อยจังแฮะ นี่ไง มีซ่อนอยู่ในนี้อีกไหม150 ดอลลาร์ลด 20% เป็นเท่าไหร่นะ ฉันเขียนมันดีกว่า โอเค150 ดอลลาร์ลบ 20% ฉันต้องคูณหรือหารน่ะ ไม่เป็นไรน่าละน่า การคิดเปอร์เซ็นต์ทำให้เธอปวดหัวได้ของแท้เลย เดี๋ยวฉันว่าฉันรู้แล้ว เอ้ย ฉันเกลียดคณิต เกิดอะไรขึ้น ฉันเป็นคนที่โง่ที่สุดในโลกนี้เลย เฮ้ อยากรู้ทริคเจ๋งๆไหม เธอสามารถคิดแบบนี้ได้นะ แค่เอาตัวเลขด้านหน้าศูนย์คูณกัน 15 และ 20 เห็นไหม 20% ของ150 ดอลลาร์ แค่ลบออก 30 เหลือ 120 เห็นไหม ฉันต้องไปห้างตอนนี้แล้วล่ะ เฮ้ ไม่เอาเงินไปเหรอ บายนะ